ตอนนี้เราก็มาถึงที่ ทักษิณคดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยสวัสดิภาพขึ้นมารวมตัวกันข้างหลังนี้นะครับเพื่อที่จะไปชม ทักษิณคดีคดีแปลว่าเรื่องนะครับทักษิณก็คือภาคใต้เพราะฉะนั้นก็คือเรื่องราว
ครับ เกี่ยวกับ
เกี่ยวกับภาคใต้
อ่าฮะ
เดี๋ยวให้พวกเรานะครับ จัดแถว เรียบร้อยแบ่งกลุ่ม ไปศึกษาตรงนี้กันนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงกลับไปรอบนี้นะครับ นักเรียนต้องได้หลายเรื่อง เป็นคำถามจะไปถามนะครับไว้บนรถแล้วเจอกันที่บนรถครับ
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง รู้ว่าเหนื่อยถ้าอยากได้ของที่อยู่สูงยังไงจะขอลองดูสักที รู้ว่าเราแตกต่างกันเท่าไร รู้ว่าเธออยู่ไกลอยู่สูงขนาดไหนใครๆก็รู้เป็นไปไม่ได้ หรอก
ตอนนี้เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์คติชนวิทยานะคะ สถาบันทักษิณคดีศึกษาค่ะ ห้องนะคะมีห้องทั้งหมด แปด ห้องค่ะ แต่ตอนนี้ปิดใช้ สอง ห้องค่ะเพราะกำลังปรับปรุง
อ่าห้องนี้เป็นห้องอะไรเอ่ย
ห้องนี้นะคะจะเป็นห้อง เครื่องประดับและรูปปั้นค่ะ
ครับ อ่าห้องแรกเป็นห้องอะไรครับ
ห้องแรกนะคะจะเป็นประวัติศาสตร์ เป็นห้องประวัติศาสตร์จะมีเกี่ยวกับพวก เครื่องปั้นดินเผา พวกประวัติ
ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงก็ลองดีสักวัน
แห่งนี้เป็น
อยากรักก็ต้องเสี่ยง
ประวัติ ประวัติ
ไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝั
แหล่งรวบรวมประวัติศาสตร์ในสมัยก่อนนะคะ
น ลำบากลำบนไม่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไป
สถานที่นี้เป็น
จาก
อาณาจักรตามพรลิงค่ะ
อ่า
นี่คือ
ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที
ของตามพรลิงในสมัย
ไม่ว่ายังไงก็ลองดี